เจ็ด ข้อคิดดีๆจากหนังสือ Good Vibes, Good Life โดย Vex King หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เน้นการพัฒนาตัวเองด้วยพลังบวกและการสร้างชีวิตที่ดี โดยมีข้อคิดสำคัญที่สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การปล่อยวางพลังลบ หลีกเลี่ยงความสัมพันธ์และสิ่งแวดล้อมที่มีพลังลบ เพราะสิ่งเหล่านี้จะบั่นทอนความสุขและความก้าวหน้าในชีวิต สอง รักตัวเองเป็นอันดับแรก การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะความรักตัวเองจะนำไปสู่การดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา สาม พลังของความคิด ความคิดที่เป็นบวกจะสร้างคลื่นพลังที่ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต สี่ การให้อภัยคือการปลดปล่อย การให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่นจะช่วยลดภาวะทางใจ ทำให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้าได้อย่างราบรื่น ห้า ฝึกความกตัญญู การรู้สึกขอบคุณสิ่งที่มีในชีวิต จะช่วยสร้างพลังบวกและทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆรอบตัว หก ตั้งเป้าหมายและลงมือทำ การลงมือทำเพื่อเป้าหมายจะสร้างแรงบันดาลใจและทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น เจ็ด ดูแลความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า เลือกคบคนที่ส่งเสริมความสุขและพลังบวกในชีวิต ความสัมพันธ์ที่ดีย่อมช่วยเติมเต็มพลังใจ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับผู้คนที่กำลังมองหากำลังใจและต้องการปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิต คุณสามารถใช้แนวคิดเหล่านี้เป็นเครื่องมือพัฒนาตัวเอง เพื่อสร้างชีวิตที่มีความสุขได้